<coughs> ครับอุปสรรคกันหลายแท้เนาะมื้อนี้ เดี๋ยวเหลือจุดสุดท้ายแล้วครับ อ่ากล้องก็ติดเสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้วครับนะครับกล้อง เหลือเป็นตัวเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับทางเข้าทางออกประตูเฮ้ วานเห็ดท่านนั้นแล้วอยู่ฝนตกค่ำ แล้วก็ไว้อย่างนี้ซะก่อน แล้วมื้อนี้ก็น่าจะได้ตากฝนเฮ็ดแล้วครับ นี่เป็นกล้องกันน้ำเป็นตัวเครื่องสแกนลายนิ้วมือ นะครับสำหรับเข้าออก โรงปลูกเนาะอันนี้เป็นโรงปลูกกัญชงของ ลูกค้านะครับ นะครับเป็นประตูแบบแม่เหล็กครับ นี่ มันก็จะดูดกันไว้ครับก็เปิดบ่ได้ อันอ่าเขาเอิ้น ปลาแมกเนติกแม่เหล็กครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นใส่ไฟสิบสองโวลต์ครับ แล้วก็ต้อง เฮ็ดแนวกันน้ำครับแต่ตอนนี้ก็ อาจจะโอเคอยู่ นี่ จะประมาณนี้ครับก็จะล็อก เออสายไฟก็เดินมาไว้แล้ว ส่วนกล้องนะครับ เป็นกล้องวงจรปิด อันนี้ก็ได้เซตลูก ระบบให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยครับ สี่มุมสี่จุดนะครับ นะครับตัวหนึ่งอยู่พุ่นแล้วก็ในโรงเรือนอีก โรงละโตครับกล้องวงจร ระบบน้ำก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ระบบน้ำนี่เขาเป็นอ่า เก็บสายไว้ครับเพราะว่าตอนนี้ลูกค้ายังบ่ทันมีต้นมาลงนะครับก็รอทางสสจ.มาตรวจนะครับก็จังสิ ได้เมล็ดพันธุ์เนาะ มาลง จังสิให้ลูกค้าเอาสายตัวนี้ครับเพราะว่าสายตัวนี้เขาบ่ได้ล็อกครับก็คือให้ย้ายได้เพื่อความเหมาะสม ในการลงเนาะลงหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต้น ระบบน้ำนี่จะเป็นระบบ Smart Farm ครับ ก็คือใส่ทุกอย่างครับในโรงเรือนตัวนี้จะใส่เป็น Smart Farm จะใส่เป็นระบบ smart กับ Smart Farm Smart Home ทุกอย่างนะครับใส่ควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ อันนี้ก็ ลง หน้างานประมาณสี่มื้อแล้วครับกับมีปัญหาจังซี่แหละครับฝนตกแหน่จักหน่อย สิลำบาก แหน่จักหน่อยในการเฮ็ดงาน นี่ตัวนี้ก็เป็นพวกเซ็นเซอร์อย่างต่างๆนะครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดแสงวัดดินวัดอุณหภูมิ ถ้าฝนนี่มาซุมื้อ เฮ็ดให้เราเฮ็ดงานลำบากจักหน่อย ครับก็จะมีเป็นติดตั้งพัดลม อ่าสำหรับระบายอากาศนะครับเพื่อบ่ให้ต้นมันเปียก นี่ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น ตู้ควบคุมนะครับระบบ น้ำ Smart Farm นะครับที่ผมเฮ็ดไว้ก็สิมีแบบ manual กับ auto ครับ auto นี่ก็คือ ไปใส่กับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือ อ่าเราสั่งเปิดนะครับหรือว่าเราตั้งค่าไว้อุณหภูมิความชื้นเท่าใดเท่าใดเอ่อได้ตามที่เราสั่ง โปรแกรมไว้มันก็จะมาสั่งตัวปั๊มน้ำครับผมปั๊มน้ำก็จะทำงานก็สิจ่ายน้ำ ไปตามที่เราสั่งเนาะ อ่าส่วนระบบน้ำนะครับก็จะใส่เป็น สองอย่างครับเป็นระบบน้ำ หดนะครับเป็นหัวสปริงเกอร์เล็ก ถ้านี่อาจจะปรับเป็นน้ำหยดครับ อ่าถ้าหัวตัวนี้ก็ <coughs> ใส่เป็นน้ำหยดก็ได้ ส่วนอีกตัวนึงครับผมก็เดินท่อขึ้นบนหลังคาครับเพื่อเป็นสปริงเกอร์ ฉีดพ่นนะครับให้ ลดความร้อนลดอุณหภูมินะครับฉีดบนหลังคาแล้วก็พัดลมเหมือนดึงอากาศข้างในโรงออก ประมาณนี้ แล้วตอนนี้ก็เหลือ เหลือแต่ กล้องครับมายึดตามตะละโลงตะละโลง แล้วก็ตัวสแกนลายนิ้วมือครับแต่ว่าตอนนี้ฝนก็ตกแห้งจักหน่อย ไม่รู้ว่าจะเฮ็ดงานได้บ่ครับตอนแรกว่าจะจบมื้อนี้ก่อนเที่ยง เดี๋ยวก็รอเบิ่งครับมันจะเฮ็ดได้บ่ ว่าฝนก็ตกแห้ง นี่เป็นเครื่องสแกนลายนิ้วมือเดี๋ยวมันเหลืออีกเครื่องนึงครับเพราะว่าอยู่นี่ใส่ใส่สองเครื่องเป็น ของสองบริษัท เมื่อวานนี่ก็ <coughs> เฮ็ดบ่ทันแล้ว พากันหอบของแล่น มีฝน เฮ็ดบ่ทันแล้ว เครื่องสแกนลายนิ้วมือครับ ประมาณนี้เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวสิ อธิบายให้ฟังอีกเทื่อนึงครับว่าการระบบการทำงานของมันเป็นจั่งใดอ่าสำหรับ เค เค ห้าสิบ นะครับตัวนี้ มันจะบันทึกได้ประมาณ อ่าตามสเปคนะครับบันทึกได้ประมาณร้อยก็ประมาณพัน user นะครับพันพันลายนิ้วมือ พันรหัสบอกง่ายๆครับเป็นรหัสพนักงานอันนี้คือเขาออกก็จะมีการบันทึกนะครับ การบันทึกข้อมูลบันทึกตารางเวลานะครับเขาออก ตอนนี้ก็ ว่าจะจบงานตอนเที่ยงกลับบ้าน <laughs> จะแล้วบ่ ก็รอติดตามเบิ่งครับ ฝนน่าจะเบิดมือแล้วครับมื้อเดียวก็หาแผนสองครับ ครับผมก็รอติดตามเบิ่งอีก อี พี ต่อไปครับสำหรับ อี พี นี้ก็ เราซ้ำนี้ก่อนครับแล้วก็รอเบิ่ง อี พี ตอนส่งงานเลยครับ สวัสดีครับพบกับช่องช่างเอิ้น Channel นะครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมเหลือเป็นทดสอบระบบส่งงานลูกค้านะครับ เราจะทดสอบครับผมมีปัญหาบางใดเขาก็จะไปแก้นะครับอ่าตอนนี้ก็กำลังเชื่อม อ่า แอปนะครับอ่าในการควบคุมให้ลูกค้าเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ Wi-Fi ทำการเชื่อมแล้วนะครับ รอ รอสักครู่ครับ
วิธีง่ายอย่างเดียวนะ เอาท่อ พี วี ซี อ่ะ ท่อ พี วี ซี อ่ะ ร้อยเลยร้อยตรงกลางเนี่ยร้อยตรงกลางไม่ต้องเหล็กอ่ะท่อ พี วี ซี เนี่ยนะร้อยเลย ให้มัน ไม่ไม่ย้อนไม่ไม่ย่นนะ
ตอนนี้เดี๋ยวครับมีลูกค้ามาเบิ่งงานหลายครับ
เข้าเลย สี่
เอาไว้ตรงนี้ก่อนครับให้มันเชื่อมก่อนเราจะพาไปเบิ่ง ระบบความปลอดภัยนะครับ
ถ้าเอาหกขุนยิ่งดีมันจะได้เข้ามันจะใหญ่
ตอนนี้ไฟก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมระบบสแกนลายนิ้วมือก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ที่เหลือก็เป็นเรื่องของ โครงสร้างเนาะของลูกค้าเพราะว่าอันนี้เขาก็ ติดตั้งให้ นะครับล็อกแล้วนะครับ ดึงไม่ออกเป็นแม่เหล็กนะครับล็อกแม่เหล็ก นะครับตัวสแกนลายนิ้วมือ ก็ งานลำบากหน่อยฝนตก นะครับตัวนี้ ครับล็อกแน่นโอ้ยหามไอ้เปียก <laughs> น้ำฝนหมเหี่ยใส่ นี่เป็นตัวสแกนครับ อ่าในตอนนี้ผมตั้งผมเป็นแอดมินอยู่เนาะเพราะว่าผมต้องเซตระบบให้ลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเปิดได้ครับ อ่าลองอีกทีครับ ประมาณสิบวิครับผมมันจะล็อกอัตโนมัติ นะครับล็อกแล้วนะครับดึงไม่ออก อ่าตัวนี้จะสามารถอ่าใส่บัตรก็ได้นะครับใส่คีย์การ์ดนี่ สแกนก็ได้
ขอบคุณค่ะ
นะครับเปิดได้ครับนะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ ปิดกล้องกันน้ำให้เรียบร้อยครับเพราะว่ามันเป็นปิดข้างนอก แล้วที่เหลือก็ให้แนะนำลูกค้าครับเฮ็ดโครงโครงตัวนี้ใหม่นะครับจัง ปิดใหม่ ฝาโครงอันนี้เพื่อ อันนี้ครับ ตัวนี้กับคือกันครับ นะครับจะเข้านะต้อง เปิดตัวนี้ จะกล้องอัดแหลมจักหน่อย <laughs> กล้องกันน้ำ โอเคครับ ประตูเปิด เข้าได้ อ่า ระบบการทำงานก็ว่ามีอย่างไรครับ เป็นแม่เหล็กครับ อ่า ไฟจ่ายมามันก็จะล็อกครับ ครับ ถ้าไฟบ่จ่ายมามันก็จะคายครับก็จะเป็นตู้ควบคุมอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเซตระบบเล็กน้อยครับ
เนี่ยเธอต้องมีพัดลมสักสี่ห้าตัวเนี่ยเนี่ยติดกลางเนี่ยให้มันดูดลมไงให้มัน
อืม
ดูดูเข้ากับ
ดูดลมไง
โอเคครับ ผมจะพูดเรื่องของระบบแอปนะครับ ทีนี้แอปแอปพลิเคชันแอปที่เขาเรียกว่า smart นะครับ Smart Farm ก็คือใช้กับฟาร์มนะ Smart Home ก็จะเป็นใช้กับบ้านเป็นระบบไฟในบ้านอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ่า อื มครับ
อ่าส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ Smart Farm นะครับอ่าเซนเซอร์ที่มีมีตอนนี้นะครับก็จะมีเซนเซอร์วัดดินครับ อันนี้ก็คือเราไปเสียบกับกระถางต้นไม้นะครับ
อืม
แล้วมันจะขึ้นขึ้นค่าครับ
ค่าดิน
แล้วอันนี้เป็นใบไม้
ครับ
ค่า พี เอช
แค่พีเอส
อ่าอันนี้อันนี้จะจะขึ้นเป็นค่าความชื้นครับ
วัดวัดค่าความชื้น
ครับ
อ่าจะวัดว่าดินเราเปียกหรือแห้ง
ใช่ไหมครับ มากเกินไปไหมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ขนาดที่พอดีมันอยู่ที่
ใช่ครับอ่าส่วนตัวต่อไปนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น
เราต้องเสียบทุกตัวป่ะจะเสียบตัวไหน
อ่าเราก็เสียบสุ่มครับ
เสียบแค่ตัวเดียว
เสียบตัวไหน
เสียบสุ่ม
ครับ
บริเวณใกล้ต้นไม้ใช่ไหม
กระถางที่เราปลูกข้างใน
ใช่ครับนะครับ จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นอ่า อุณหภูมิในอากาศตอนนี้นะครับยี่สิบหกจุดสอง
ครับ
องศานะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเราจะควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือน เราก็มาเซตค่าตรงนี้ได้ครับ
อืม
เซตค่าจะเป็นอ่าให้
ยี่สิบสองอืม
ต่ำกว่าเท่านี้ให้ อ่าพัดลมหยุดทำงาน สูงกว่านี้ให้พัดลมทำงานสเปรย์น้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับเพิ่มอุณหภูมิเพิ่ม
คือการวางเงื่อนไขให้มันนะครับ แล้วแต่ชนิดของมันใช่ครับ
วางเงื่อน นะครับจะมีครับ อ่าเปิดเมื่อมากกว่า ก็หมายความว่า ตัวข้างบนนะครับ มันจะเป็นตัวมากกว่านะครับ ตัวสีแดงอันนี้เราเซตได้
ครับ
ครับ ถ้าสมมติอ่าเราตั้งไว้ที่สามสิบองศาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามันเกินสามสิบองศาคือมันจะทำงานครับ แล้วตัวล่างครับก็คือจะเป็นตัวต่ำก็คือตัวที่เราตั้งอุณหภูมิไว้ต่ำครับ ก็คือถ้าสมมติอ่ามันสเปรย์ไปแล้ว
ถ้ามันต่ำกว่านั้นเราจะเริ่มทำงาน
เราอาจจะตั้งไว้สักยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองศา ถ้าต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาที่เราตั้งไว้ ก็คือให้มันหยุด
อืม
ครับ
ก็คือปิด
อืม
อ่าส่วน
มันจะทำงานหลังจากที่ที่เราตั้งสูงกับต่ำแล้ว
ใช่ครับ ส่วนตัวต่อไปครับก็จะเป็นแสง แต่นี่เน็ตอินเทอร์เน็ตมันดีเลยนิดนึงครับมันสัญญาณไม่ค่อยถึง
มันมีโปรแกรมของมันเลยใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับเป็นโปรแกรมเลยครับ
อืม
นะครับ
เราสั่งตัวส่ง
หรือเราจะทำเป็น auto ก็ได้
อื
auto หรือ manual ก็ได้
ม
เรากดสั่งให้ทำงานเลยก็ได้
ครับ อืม
คือมันจะทำงาน
อืม
ก็จะ
อันนี้อันนี้
ปล่อยน้ำไปอันนี้เป็นน้ำอ่าเป็นนะครับ หัว
ครับ
หัวรดน้ำครับ
อันนี้ที่มันเอาออกตามนี่คืออะไรคะเนี่ย
อืม
ครับ
อันนี้คือรั่ว
มันร่วง
<laughs>
นะครับอ่าตัวต่อไปอันนี้ผมเชื่อมเป็นระบบสเปรย์น้ำกับพัดลมครับ เราสั่ง พัดลมก็จะทำงานครับ
อ๋อจะเปข้างบน
ปิด ครับสเปรย์ข้างบน อ่าสายเข้าพอดี
โตข้างบน
จบไปหมดแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ใช่ครับน้ำเริ่มไหลเริ่มไหลแล้วตอนนี้
นะครับมันจะสเปรย์ออกข้างบน
แต่ไม่ต้องทำน้ำขังเหมือนตัวนั้นนะ
ก็คือ อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องของโครงสร้าง
อ๋อไม่ใช่เกี่ยวกับ Smart Farm ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์
นี่นี่นี่มาต่อไป
เราสั่งจ่าย
อ่าถ้าช่วงอายุแรกก็คือให้ปิดอ่ะก่อนใช้แค่โรงเดียวก่อนถ้า
อืม
เพราะว่าในช่วงระยะเพาะ
ช่วงเพาะถ้าเราใช้โรงฟาร์มจะ
อ่ะ
เบี้ย
จบกันทั้งโรง
เสร็จแล้วพอพี่จะย้ายมาลงนี้
นะเขาจะอธิบายเขาจะเสริม
ใช่เขาก็ปิดอ่าตัวนั้นครับใช่ครับ
พี่ก็ปิดวาล์วน้ำตัวนั้น แหมของตัวนี้อยู่
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะคะท่านทุกคน
อืม
ทีเนี้ยพอปิดปิดอันหนึ่งแล้วพี่ก็มาลงสองพี่ก็สั่งจ่ายของลงสองหรือว่าจ่ายเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าปิด
อืม
อ่า
ปิด
ปิดวาล์วครับเพราะว่าใช่ครับ
ทางละปิดวาล์วเฉยๆ อ๋อ อ่ะสสนองลองปิดดูสิคะสนอง
อ๋อ อืม
อ่ะปิดป่ะอ่ะ
อันนี้เป็นสเปรย์นะครับแต่ว่าตัวนี้อินเทอร์เน็ตมัน
อืม
delay นิดนึง มันไม่ไป
ถ้าถ้าเราสั่งอินเทอร์เน็ตไม่ดีเนี่ย
ครับ
น้ำเราจะฉีด delay ด้วยไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ขอทำความเข้าใจแป๊บนึง
คนคือก็มีปัญหา
ไม่ใช่ละเดี๋ยวเอาปุ๋ยพี่ไปพ่นดีกว่า
ถูกต้องครับ
ไม่ครับนี่อันนี้แยกแล้ว
คุณ
ครับครับพี่ถูกต้องครับ
มันอินเทอร์เน็ตมัน delay
คือคือถามเพราะอะไรนะมันถามตลกเฉยๆแต่จริงๆมันเป็นเรื่องเรื่องวิชาการคือว่า
น้ำไม่ขึ้นยาก
เรามา adapt หน้างานเราต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าทางฝ่ายวิชาการนะคะต้อง adapt งานให้เข้ากับระบบ smart เนื่องจากว่าของเดิมที่เราวางไว้เนี่ย
เพราะมันไม่มีหญ้าเลย
เราสั่งจ่ายสเปรย์พ่นอุณหภูมิข้างในพี่ก็เลยคิดว่าในเมื่อเราพ่นละอองอะค่ะ เราพ่นละอองให้มันเย็นในขณะที่เย็นอะค่ะเราก็จะเสิร์ฟปุ๋ยอ่อนๆให้เขาแทนที่จะได้แค่ความเย็น ใช่ไหมคะเพราะว่าพืชพวกนี้มันต้องการธาตุอาหารเยอะนะคะเพราะรากมันเยอะมันจะก็จะสูบในดินไปเรื่อยๆแล้วไม่พอ เอ่อบางทีมันเอาไปส่งทางใบเพื่อไปปรุงแสงทางใบปรุงอาหารทางใบใช่ไหม แทนที่เราจะพ่นสเปรย์เพื่อปรับอุณหภูมิเฉยๆอ่ะพี่ก็เลยวาง concept ไว้ว่าพี่จะหยอดปุ๋ยปุ๋ยไป
ครับ
แต่ตอนนี้คือพอเรามาดูแล้วว่าโดมลักษณะของเราออกมาเป็นแบบเนี้ยปรับงานกับทีมงาน Smart Farm นี้เนื่องจากว่าเราเอาภูมิปัญญาความรู้ของโบราณเข้ามาใส่กับระบบที่มันทันสมัยด้วย คือทุกอย่างถ้ามันทันสมัยแต่ถ้าวิชาการไม่ได้คิดงานตามอ่ะ
ครับ
เอ่อเราต้องเข้าใจธรรมชาติของของของต้นไม้ก่อนนะคะ
ครับ
ต้นไม้ก็จะเหมือนเด็กอ่าเมื่อเด็กตากแดดมาทั้งวันแล้วอยู่ๆไปกระโดดน้ำคลองตุ้มกลางคืนก็จะต้องช็อก
มันต้องเอาตัดเนาะครับ
เป็นหวัดจามต้นไม้ก็ช็อก
ครับ เหมือนกัน
นะคะอ่าถ้าเป็นวิชาของกัญชงหรือกัญชาเขาเรียกอาการช็อกตรงนี้ว่า stun นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้เกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเพื่อมัน
นะครับ
stun ปุ๊บมันจะหยุดกินอาหารไปสองสามวันนะคะเพราะฉะนั้นมีวิธีการหนึ่งก็คือปรับให้เข้ากับระบบ Smart Farm เราเลยย้ายที่จะพ่นข้างในอ่ะนะขึ้นไปไว้บนหลังคาแทน เพื่อ มันตากแดดมาทั้งวันเพราะอุณหภูมิบ้านเราบางบางช่วงบางเมเมษาพฤษภาอย่างเงี้ยมันจะร้อนจัดมากแล้วอยู่เราสั่งจ่ายผ่านปรับปุ๊บเนี่ย พืชมันอยู่ๆมันร้อนมาทั้งวันมันอบมาทั้งวันใช่ไหมคะมันก็จะเกิดการระอุ อ่าระอุแล้วก็จะช็อกก็จะไม่ค่อยกินธาตุอาหารกินอาหารไม่ดี
ใบเลือก
พอใบเหลืองพอใบเหลืองเราจะเริ่มอาจารย์จิ๋มทำไมอุทัยใบเหลืองอาจารย์จิ๋มทำไมเพชรบูรณ์ใบเหลือง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลย adapt หน้างานกับทีมงาน Smart Farm นะคะเราก็เลยจะเอา ตัวของเราขึ้นไปไว้ข้างบน
ครับ
เนาะเพื่อให้มันไหลตามโดมแล้วก็ไหลผ่านนั่นเนี่ยค่ะ นี่เขาเรียกว่าการไล่มวลอากาศนะคะเอาร้อนมาสังเกตหลักการนี้เกิดจากอะไรนะมันมีที่มาที่ไปนะคะท่านที่ได้ชมคลิปนะคะก็คือว่าเวลาเราขับรถตากแดดไปต่างจังหวัดเนี่ย
ผ่านตาข่าย ใช่
ฝนตกปั๊บหนึ่งแล้วเราลองขับรถตามดูสังเกตว่าถนนนะคะมันจะมีไอขึ้น
ครับ
นะคะถ้าเราไม่ adapt ใช้เนี่ยแล้วพื้นของที่มันเป็นพื้นปูน
ใช่ครับ
นะคะเมื่อมันตากแดดมาทั้งวันปั๊บเนี่ยพอโดนฝนหรือเราสเปรย์ไปปั๊บเนี่ยไอมันก็จะขึ้นขึ้นไปไหนก็ขึ้นไปหาพืชที่เราปลูกปลูก
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้อง adapt หน้างานนะคะ ทีนี้ส่วนทีมของงานที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอ่าส่วนมากจะเป็นพื้นดินพื้นนา
เราต้อง
ก็ ก็ต้องไปดูหน้างานกันอีกทีนึงนะคะอาจจะไม่ได้ใช้หลักการเดียวกับของอาจารย์จิ๋มอะไรอย่างเงี้ยเพราะอ้าวแล้วทำไมโดมของอาจารย์จิ๋มมันไปอยู่บนสวนทำไมโดมของผมทำไมทีม Smart Farm มาทำข้างในให้ผม
ครับ
ก็เนื่องจากว่าของคุณอยู่บนดินที่มันมีความเย็นของดินอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเหมือนของอาจารย์จิ๋ม
ครับ
นะคะแต่มันก็จะมีอีกนะคะของของของบางจังหวัดนะคะ ไปอยู่ดินที่มันเป็น
ใช่
ดินดานดินดินลูกรังดินแข็ง
อืม ครับ
เราก็ต้องมา adapt
ครับ
กับระบบ Smart Farm อีกแล้วเราค่อยมาปรึกษากัน
ครับ
เนาะถ้าหน้างานไปเจออะไรมาเราก็จะต้องปรึกษากันเนาะโอเค
ครับ
อันนี้ก็คือดูหลักการง่ายๆอย่างนี้ก่อน
เพื่อที่จะปรับให้มันเข้ากับสภาพอากาศในท้องถิ่น
นะคะ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการนะคะดูแลเรื่องการบำรุงทำไมเราถึงต้องคุยงานกับฝ่าย
อ่า
Smart Farm ตลอดเนื่องจากว่าโชคดีทีมนี้ที่ว่าน้องคนที่ดูแลระบบให้เรา น้องเองก็เป็นคนศึกษาเรื่องพืชตัวนี้
ครับ
และน้องก็มีแลบเล็กๆของตัวเอง
ครับ
นะคะเราก็เลยได้แลกเปลี่ยนความรู้กันว่าเอาระบบ Smart Farm กับเอาความเป็นจริงกับพืชที่ใช้อะค่ะ เราไม่ได้ทันสมัยจ๋าจน
ครับ
ไม่ได้คิดถึงว่าความรู้สึกของพืชมันต้องการอะไร
ครับ อืม
เนาะเพราะฉะนั้นความทันสมัยกับความอ่านใจพืช
ครับ
อ่านใจนวัตกรรมเอานวัตกรรมมาใส่กับพืช
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นระบบที่โอเคมันก็จะ smooth ไปทั้งฝ่ายวิชาการ
ครับ
smooth ไปทั้งระบบ Smart Farm
ครับ
โอเคไหมต่อไปบางทีเราไม่จำเป็นอาจารย์จิ๋มไม่ต้องลงพื้นที่ที่ต่างจังหวัด
ใช่ครับ
ต่างจังหวัดเราไม่ต้องไป
ครับ
Smart Farm ก็ไม่ต้องไปเราก็จะตอบกันในทาง
ครับ
ไลน์ใช่ไหมคะอ๋อปัญหามันคืออย่างนี้อาจารย์จิ๋มก็ตอบ
ครับ ครับ
Smart Farm ให้ได้
ครับ
Smart Farm ก็ตอบอาจารย์จิ๋มยังไม่มาอ่านทำไมใบเหลืองไม่อ่านสักที
อ่า ก็คือสามารถเข้าไปตอบแทน
อ๋อ ทีมงาน Smart Farm ก็ตอบแทนได้ว่าทำไมถึงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นทีมงานที่
ครับผม ครับ ครับ
work ที่สุดแล้วของของทีมงาน อาร์ ดี เราเนาะของทีมงานยักษ์ยิ้มเรา มันน่าจะเป็นทีมงานที่สมบูรณ์ที่สุดตอนนี้นะเราก็ไม่แพ้ใคร ตอนนี้ต้องพูดได้เต็มปากเลยนะว่าทีมงานเราไม่แพ้ใครค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับเราก็มาที่เข้าไปที่เมนูแล้วก็มาเพิ่มผู้ใช้มาที่ผู้ใช้ใหม่นะครับ
ครับ
เข้ามาแล้วก็มาตั้งชื่อครับ อันนี้จะเป็นรหัสนะครับ ตอนนี้เป็นรหัส
ครับ อืม
หมายเลขหกครับ หรือว่าถ้าเรามีรหัสพนักงานอยู่แล้ว ก็คือให้ใส่รหัสตรงนั้นเลยก็คือเวลาอ่าเราสแกนไปมันจะลงเวลาว่าเข้าออกเวลาไหนประมาณนี้นะครับ
ครับผม อ๋อครับ
อันนี้ก็คือเป็นหมายเลขหกแล้วก็มาชื่อครับ ก็เป็นชื่อชื่ออะไรก็ได้ครับสมมติผมมา
ครับ พิมพ์ชื่อใส่เข้าไป
เอาเป็น A A A อย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษนะใส่ชื่อย่อๆนะ
ครับ ใช่ครับ ก็คือจริงๆต้องเป็นชื่อจริงนะครับอันนี้ก็มาที่เนี่ยครับ
ครับ
มันจะกำหนดสิทธิ์ อันนี้เป็นผู้ใช้ธรรมดานะครับ
ครับ
อันนี้ ถ้าเราจะเป็นผู้ดูแลระบบหรือผู้ลงทะเบียน
อ๋อ
ผู้ลงทะเบียนก็คือหมายความว่า
แอดมิน
สามารถเพิ่มได้ลงทะเบียนได้แต่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆได้
ครับผม อ๋อแต่แอดมินนี่แก้ได้
ครับ ก็คือแก้ได้ครับเป็นผู้ดูแลระบบใช่ครับ
มันมีสามระดับเนาะผู้ดูแลระบบก็คือแอดมินผู้ช่วยแล้วก็ผู้ทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเลือกครับว่าต้องการให้วิธีการตรวจสอบอะไรบ้าง แล้วก็จะมีลายนิ้วมือ มีรหัสผ่าน แล้วก็มีคีย์การ์ดครับ
อ๋อสามตัวครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่มลายนิ้วมือครับ
ครับ
เนี่ยครับ มันก็จะให้เลือกว่าเราจะใช้นิ้วไหน
อันนี้ไหนอืมครับผม
นะ ทดลองครับ
อ่าของผมตัวนี้
เอาใช้นิ้วโป้งใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกที่นิ้วโป้งก่อนครับนะครับ ตอนนี้ครับ
อ๋อเรียกนิ้วกันใช่ไหม
ใช่ เลือกนิ้วโป้งขวานะครับ แล้วก็กดครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็กดอีกสองครั้งครับ ให้มันดังตืดแล้วก็ปล่อย แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับ
อืมคือสมมุติเรา
โอเคครับอันนี้ก็คือได้แล้วครับ
สมมุติเราใส่ไม่ตรงนะ
ใช่ครับอันนี้เราคือกดกลับได้เลย
อืม
วิธีการใช้งานไม่ยุ่งยากครับเอ่อเราจะดึงข้อมูลอะไรก็มาดึงตรงนี้ แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์เพื่อไปดูข้อมูลตารางเวลาอะไรต่างๆได้ครับ
อืม อ๋อ
อ่ะลองสแกนดูครับ ประตูเปิดไหมครับ
อืมสัญญาณ
แล้ว
คุณค่ะ
ดึง
เปิดแล้วครับ
ไฟไม่ดูดนะ <laughs>
ไม่ดูดครับ อันนี้เป็นไฟแรงดันต่ำครับ สิบสอง โวลต์ครับ ไม่มีอันตรายต่อมนุษย์ครับ ต้องทุบแรงๆ เพราะว่ามันล็อกก่อนนะ มันต้องผลักให้มันเข้า
แล้ว
ถ้าก่อนมันล็อกกันได้อยู่
อ๋อ
มันจะตั้งไว้ประมาณ สิบ วิครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเซตจะเป็น สาม วิ ห้า วิ สิบ วิ สิบห้า
อืม
วิก็ได้ครับ
อืมแล้วแต่เราตั้ง
ครับ
อ่า ส่วนข้างในนะครับ ก็จะเป็นอ่าสวิตช์ สวิตช์กดอ่าเหมือนในพวกคอนโดพวกอะไรนะครับกดอย่างนี้ครับ
ครับผม
ก็จะเปิดได้
อ๋อถ้ากด
แล้วอันนี้ก็คือแนะนำให้ลูกค้าปิดตรงนี้แหละครับที่ที่แนะนำก็คือถ้าถ้าอย่างนี้เขาเขาไม่
ครับ ไม่งั้นจะยื่นมือเข้าไปปิดได้
ร่วงได้
ครับเขาไม่เข้าใจ
<laughs> นะครับ ก็ล็อกล็อกอัตโนมัติครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ฝนตกแรงๆน้ำสาดน้ำเข้าเสียไหมเนี่ย
อ่า ตัวนี้เป็นกล่องกันน้ำครับ
อ่า
ใช้เป็นกล่องกันน้ำ
อ๋อ
แต่ว่าเวลาปิดก็ต้องปิดให้สนิทครับ
ตรงนี้คนเป็นฝาผนังทึบเนาะ
ใช่ครับ เป็นผนังทึบ
อืมครับ
น่าจะดีครับ
ไม่ล้วงได้
ไม่ล้วงได้
ไม่เสีย
ครับ
มันต้องมีลวดหนาม
กล้องอ่า กล้องก็
ตัวกล้องนี่ราคาแพงไหมครับ
อ่ากล้องนี้ผมติดอยู่ตัวละสามพันครับเป็นอ่า ระบบมันจะมีระบบติดตามพูดคุยผ่านกล้องได้อะนะครับนะครับตัวนี้เดี๋ยวกดไมค์
อืม อ๋อยืนคุยได้ใช่ไหม สมมติมีคนไปตะโกนคุยตรงนั้นก็คุยกับเราได้เลยใช่ไหม
โลโล ได้ครับลองลองดูก็ได้ครับท่าน
อ่า เดี๋ยวนะท่านฟังนะ
เอาให้
เออผมยืนอยู่ข้างนอกกล้องมันจะหมุนมา
เออได้ยินได้ยิน
อ๋อเดี๋ยวผมหมุนให้ก่อนก็ได้ครับ
อ่าหันมาแล้ว
ครับ เอาเลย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 
พูดดิ อ่าอ่า
มันเนี่ยมันจะดีเลยนิดนึงครับ โอเค
ไม่พอ
อ่าเวลาจะเวลาจะพูด
เสียงใช่ไหมครับ
เวลาจะพูดก็กดไมค์
ยินครับ เสียงดังเลย
ฮัลโหล ได้ยินบอ
อ่า
อ่า
ประมาณนี้ครับการการ
โต้ตอบกันได้โต้ตอบได้
โต้ตอบได้ครับแต่ว่าตัวเราใช้โทรศัพท์เนี่ยเราจะมีตั้งค่าเป็นพูดคุยสองด้านหรือว่ากดไมค์ค่อยพูดแล้วอันนี้ผมกดอ่าใช้เป็นกดไมค์ค่อยพูด
อืม
ครับเผื่อว่า
ถ้า ถ้าขโมยจะมาขโมยก็คุยกับขโมยได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตัวตัวกล้องครับคือเสียงอ่าถ้าเรากดเปิดเสียงตรงนี้ก็คือกล้องมันจะรับไมค์มันจะรับเสียง
มีคนมาด้อมๆมองๆเรา มาหาใครครับเราพูดคุยผ่านกล้องได้เลยนะ
ใช่ครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟอ่าที่ตั้งไว้ก็จะมีเป็นไฟเตือนก็มีครับ
มีไอ้ฉลามไหมโอ้โอ้โอ้อะไรเงี้ยมีไหม
อ๋อไซเรนอ่ะอันนั้นต้องติดตั้งเพิ่มครับ
มีดนตรีไซเรนไหม ละ
ครับ
หรือเสียงปืนก็ได้แบบ <laughs> อะไรเงี้ย
อ่าส่วนการตั้งค่าก็ง่ายๆครับไม่ใช่ยาก ส่วนการตั้งค่าก็เป็นอ่าดู
ถ้าพี่อยากได้ option เสริมประมาณว่า อ่ามีแสงเลเซอร์จี้เข้าไปที่ตัวคนแล้วก็
อ๋อตัวนี้ตัวนี้มันจะมีมีไฟส่องสว่างมันจะตามนะครับกลางคืนคือมันจะไฟส่องตามเลย
อ่า ไม่เอาแบบเหมือนเหมือนปืนเลเซอร์จะยิงอะไรเงี้ยมี
อ๋อครับ
ขอขอติดแบบนั้นด้วยนะ
อ๋ออันนั้นต้องติดตั้ง option เพิ่ม
<laughs> แล้วก็มีแบบ
นะครับเราสามารถสามารถกำหนดได้ว่าต้องการให้จุดที่ที่อันตรายก็คือเนี่ย
อื
ให้มันเตือนเตือนได้
มครับ อ๋อเพิ่ม
แล้วก็ เตือนได้
option เยอะดีนะ
ใช่ครับสมมติอ่ะผมเอาเนี่ยประมาณเนี้ย
บริเวณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือถ้ามีอะไรผ่านตรงนี้ก็คือมันจะเตือน
อืม
มันจะเตือนทั้งเข้ามือถือเรา
ครับ แล้วเรา สมมุติมันมีหมาชอบวิ่งผ่านบ่อยเราสแกนหมาให้มันพัดไปเลยได้ไหม ว่าถ้าถ้าหมาวิ่งผ่านไม่ต้องเตือน
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้มันอ่ะระบุ ระบุคนก็ได้สัตว์ก็ได้
นะว่าถ้าถ้าสิ่งเหล่านี้มาไม่ต้องเตือน
แต่ว่าตอนนี้ผมอ่าตั้งเป็นฟูอยู่ก็คือมันก็ตามรถประมาณเนี้ยอันนี้มันก็ตามรถนะครับ ถ้าเราไม่อยู่ตรงนี้ก็หมุนตามรถรถวิ่งตามถนน
นะ อ่าอันตรายเลย
ก็คือ ไม่
จะมันจะเสียบ่อยนะ
มันก็มันเป็นมันก็เป็นข้อดีครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารถคันไหนป้ายทะเบียนอะไรผ่านยังไง
แล้วกันไหนผ่าน เออมันมาซุ่มดูของเรามันจะมาขโมย
ใช่
จับผิดได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อื
อันนี้ก็ประมาณนี้ครับกล้องอ่า ส่วนกล้องกล้องตัวในก็ทำงานคล้ายๆกันครับ
อืม
เวลากลางคืนก็จะมีเป็นอินฟราเรดอ่าอินฟราเรดเนี่ยตัวนี้จะเป็นสองระบบเป็นอินฟราเรดสีกับขาวดำ
อืม
จะทดสอบให้มันมืดดู
ถ้าเราติดหน้ากล้องมันจะมืดใช่ไหมแสงมันจะขึ้นใช่ไหม
ก็ ก็ประมาณมันจะเป็นแสงไฟ แอล อี ดี กับอ่าเป็นแสงสีแดงตัวนี้
เหรอ อ๋อ อันนี้แดงสีขึ้นใช่ไหม ตัวละสามพันเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม ของพวกพี่ต้องติดข้างนอกสี่
อ่านี่ครับมันจะเวลามันมืดนะครับ
ในโรงเรือนหนึ่ง
มันจะเปลี่ยนเป็นอินฟราเรดนะครับ
โรงเรือนละสอง
มันจะเป็นขาวดำแบบนี้
อ๋อครับผม
แล้วก็คือเป็นอ่าตัวนี้มันจะ
ก็ ก็ชัดอยู่นะ
ใช้หลักการไม่ใช่มองผ่านกล้อง มันจะใช้การส่งคลื่นแสงไปแล้วก็ทบกับ
อืม
การอินฟราเรด
อืม มันยิงแสงอินฟราเรดไปแล้วก็สะท้อนกลับมา
ใช่ สะท้อนเป็นการสะท้อนกลับ แต่แสงแสงเราเรามองไม่เห็นหรอกครับ เรามองไม่เห็นหรอกครับ แดงเล็กๆครับ
อืม ไม่เป็นอันตรายนะแสงอินฟราเรด
เป็นอันตรายครับอินฟราเรด
ไม่ใช่
งาน
เดินผ่านบ่อยๆนี่สมรรถนะทางเพศเสื่อมเลยยุ่งเลย
ก็ประมาณนี้
<laughs> ไม่กลัวอะไรหรอก
ตัวนี้ก็
กลัวเรื่องเดียวนะ
กลัวอย่างเดียวใช่ไหมครับ
<laughs>
เป็นห่วงอย่างเดียว
ด้านด้านข้างหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาครับตัวนี้
เออ ครับ
เราจะหมุนไปด้านด้านไปด้านไหนก็ได้
โอ้สามารถไม่สั่งนะ
ใช่ ไม่ไม่ครับมันเป็นอัต อัตโนมัติมาจากโรงงาน
อืม
ข้างบนบนล่างจะได้เก้าสิบองศา
ครับ หมายว่ามีนกมาบินวนในเรา ตั้งไล่จับดักเลยใช่ไหม พวกโดรนมาถ่ายของเรานี่มันดักได้เลยตามได้เลยนะ
ครับ มันก็แล้วแต่เลย
ขึ้นลงอะไรเนี่ย
แต่ว่านี่ผมตั้งระบบก็คือให้มันยิงไปนี่ ตัวนั้นยิงไปนู่น แล้วตัวมุมนั้นก็ยิงมานี่ ตัวนั้นก็ยิงมานี่
ครับอ่า
ก็คือให้มันวนครับ
ให้มันวน คนเดินรอบนี่มันรับกันเป็นช่วงๆเลยนะ
ใช่ครับ ให้รับเป็นช่วงๆ แล้วก็ข้างในข้างในโดมก็มีอีกโดมละตัวครับที่ยิงออกมาด้านประตู
อืม ปกติเครื่องสแกนนิ้วมือเขาเอาไว้ในช่องห้องนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ครับ แต่ลูกค้าให้ติดตรงนี้ <laughs> เพราะว่าสปจเขาให้ทำแบบนี้
ไม่งั้นมันขโมยตรงนี้ไป
รอดได้
อย่างนี้ อย่างนี้จับแก๊ปนี่ <laughs> ยกเครื่องสแกนนิ้วมือไปเลย
อืม ปกปกติมันต้องทำทำโครงแข็งแต่
เออใช่
ใช่ครับมันต้องเป็นโค้งทึบครับมันถึงจะปลอดภัย
ครับ
ไม่ดีเหมือนกันเธอต้อง
แสดงว่าเรือแสดงว่าประตูนี้อ่า
เธอต้องเอาลวดอย่างนี้
ห้ามลืมใส่
เออพี่
ตะแกรงให้แน่เลย
แสดงว่าเรือสส
เนี่ยรอดได้
สสจนี่เขาเขาเคยทำพวกนี้ไหมที่เขาเขียนกฎออกมาเนี่ย
เรายังรอดได้
แหม่
เออแล้วจับมาเขกหัวนะ
ท่านครับท่านพูดถูกเลย เพราะมันก็เป็นคำถามแต่ทุกที่เหมือน
แล้วชุดใครอ่ะ
เออ
กัน แต่ถ้าถ้าที่นี่ผ่านนะ ก็น่าจะเป็นโมเดล
ครับ
เป็นโมเดลที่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 ผ่านได้
นี่
ครับ
ก็สงสัยมันบอกว่าเหมือนกับกัญชามันไม่เห็นมีห้อง
โอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ตากล้องตัวนี้จะเป็นระบบติดตามนะครับย่างไปแสงก็ตาม อันนี้กล้อง ระบบรักษาความปลอดภัยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับตัวสแกนลายนิ้วมือประตูนะครับ อันนี้
สรุปแล้วคือด็อกเตอร์เดียวกันเนาะ เข้าใจเดียวกัน
อ้าว
กรุณาลองใหม่ค่ะ
ผิดนิ้วผิดนิ้ว
แล้วก็คือ
เปิดได้ครับ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเรา จะส่งงานครับสำหรับ โรงปลูกกัญชงนะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับกล่องกับสี่มุมกับเสร็จนะครับเสร็จคำจังน้อยครับมื้อนี้ ได้ทดสอบระบบไฟครับระบบไฟนี่ก็เป็น ใส่โทรศัพท์เปิดปิดนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ แต่ก็พอสำนี้ก่อนครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ